สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้เราจะลุยโหมด Championship ด้วย TAARA ในสัปดาห์ที่ 3 กันนะครับ TAARA เนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะเป็นฮีโร่นอกสายตาในซีซั่นนี้นะครับแต่ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจในการหยิบ TAARA มาใช้งานนะครับซึ่งมั่นใจถึงขั้นที่ว่าผมหยิบมาเล่นในเกมชี้เป็นชี้ตายที่จะพลาดไม่ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เริ่มกันเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24buym นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป145 บาทนะครับได้มาถึง186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับก็เข้าสู่ช่วงของการ draft กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมได้ลงเล่นในตำแหน่ง support นะครับแล้วก็ทางแฟนผมนะครับก็ ลงเล่นในตำแหน่ง offlane นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยทางแฟนผมเล่นตำแหน่งอย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้ก็ผมได้ให้ไปเล่นตำแหน่ง offlane นะครับเพราะถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับยืนเลนแข็งนะครับแล้วก็ในช่วง late game เนี่ย ก็ทำประโยชน์กับทีมได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ค่อยแพ้เลนด้วยจากที่สังเกตนะไม่ค่อยแพ้เลนนะครับ ไม่แพ้ ไม่ชนะอะไรประมาณนี้นะครับนานๆทีก็ชนะบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ประคองเลนได้ครับทีเนี้ยถ้า offlane ไม่แตกผมก็เดินเกมได้ง่ายขึ้นครับ ก็ลดภาระลงไปได้เยอะเลยนะครับ <laughs> พอโยกเขามาเป็น offlane เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มีการแบนทางเฮเตะแล้วก็ทางฟอร์เรนนะครับแล้วก็มีการแบนแอนเนตแล้วก็ซุปนะครับซึ่งก็จะเป็นตัว meta ใน ซีซั่นนี้นะครับก็แบนตัวหลักๆไปก่อนนะครับถ้าหากแบนฟอร์เรนก็ offlane จะเล่นง่ายมากนะครับการันตีได้เลยว่าไม่แพ้แน่ๆนะครับ ก็ first pick ของเราครับก็จะเป็นทางฝั่งกาลีครับแล้วก็มีทางไวโอเลตแล้วก็ซาต้าครับ แล้วก็เปิดด้วยเอลโซนะครับ แล้วก็เปิดล็อกซี่ตามมาครับ ด้านในตอนนี้เนี่ยคือซาต้าค่อนข้างที่จะได้เปรียบในหลายตัวนะครับก็สามารถที่จะจู่โจมเลนเอลสูแล้วก็ทางกาลีได้นะครับแล้วก็มีการเปิดทาชิขึ้นมานะครับอันนี้ทาชินี่ผมไม่รู้นะว่าเขาเล่นในตำแหน่ง offlane หรือว่า support นะครับ แต่หลังๆเนี่ยหลายๆคนก็เลือกที่จะหยิบทาชิไป offlane มากกว่านะครับไม่ค่อยเห็นในตำแหน่งโรมมิ่งสักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าของมันช้านะครับก็มีแต่ผมเนี่ยที่ผมยังเล่นทาชิ โรมอยู่นะครับ ถ้าหาก draft มาแบบนี้นะครับการแบนซิปถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าซิปเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปรับซาต้าแล้วก็วิ่งออกมาได้ครับและทีนี้มันทำให้ซาต้าเดินเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ฝั่งนู้นเขาเลือกที่จะแบนแก๊กขึ้นมานะซึ่งเอาจริงผมก็ไม่รู้ว่าแบนทำไมนะครับการแบนแก๊กในฮีโร่ของเขาในตอนนี้นะคือไม่ค่อยมีประโยชน์ครับเพราะว่าซาต้าจริงมันก็ไม่กลัวแก๊กเท่าไหร่นะแล้วก็ ไวโอก็ไม่ค่อยได้กลัวแก๊กเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังมี skill หนีได้แล้วก็ทิ้งระยะได้นะครับและทาชิก็ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยทีมเขาเนี่ยไม่มีใครที่จะเสียเปรียบถ้าหากทีมผมมาหยิบแก๊กขึ้นมานะครับไม่มีใครเสียเปรียบเลยนะครับซึ่งผมว่าการแบนแก๊กในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะผิดพลาดนิดนึงนะครับแต่ว่ามีการแบนอาญาขึ้นมาอันนี้โอเคครับเพราะว่าบางทีอาจจะเจอ fighter หนาๆแล้ว combo กับอาญาขึ้นมาเนี่ยทีมเขาจะเล่นยากขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าทีมเราในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้ทางเพนมากๆเลยนะครับถ้าทีมนู้นเนี่ย เลือกเพนขึ้นมานะครับเขาจะเข้าถึงตัวเอลสูได้ง่ายครับเข้าถึงกาลีได้ง่ายครับอย่างเช่นซาต้าเนี่ยบินเข้าไปรอบนึงแล้วเนี่ยเอลสูก็ต้องเสียอย่างน้อย ulti หรือไม่ก็ flicker นะครับซึ่งทำให้เพนเนี่ยสามารถเข้ามาตามปิดงานได้ด้วยครับ และล็อกซี่เนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่จะไปจับเพนได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะงั้นถ้าหากทีมนู้นได้หยิบเพนขึ้นมาบอกเลยว่าเล่นยากมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าทางป่าของเราเนี่ยบัคแบนนะครับซึ่งผมเจอบัคแบนเกือบทุกเกมเลยนะครับ และในตอนนี้เนี่ยทางฝั่งตรงข้ามนะครับได้มีการเลือกอารัมขึ้นมานะครับ ซึ่งอารัมในเกมนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะเพราะว่าทีมเราเป็นตัวทิ้งระยะนะครับการหยิบอารัมขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้จะเล่นยากมากๆนะครับและทีนี้ทางทีมเราได้มีการหยิบลิโป้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทาร่านะครับซึ่งผมมองว่าการที่เขาหยิบลิโป้ขึ้นมาเนี่ย จะได้ไม่ต้องกลัวในฝั่งของอารัมจับมากกว่านะครับเขาคิดน่าจะประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวที่ เราต้องระวังจริงๆในตอนนี้ก็คือการที่เขาหยิบเพลงขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับก็อยู่ที่ว่าเขาจะหยิบเพลงขึ้นมาไหมนะครับซึ่งถ้าหากเขาหยิบเพลงขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าทีมเราเล่นยากมากๆเลยนะ แต่ว่าทางนู้นนะครับเลือกที่จะหยิบเอเลนดอร์ขึ้นมาแทนนะครับอันนี้ผมมองว่าน่าจะ กลัวทางฝั่งริโป้มากกว่าแค่นั้นเองนะครับกลัวทางฝั่งริโป้มากกว่าแค่นั้นเองนะครับเพราะงั้นในเกมนี้นะครับโดยรวมแล้วต้นเกมเราต้องบุกให้หนักนะครับเพราะว่าอีกทีมนึงเนี่ยไม่มี damage ต้นเกมนะครับมีแค่ซาต้าคนเดียวเท่านั้นนะครับด้วยความหนาของทีมเราเนี่ยมันหนากว่าทีมตรงข้ามเยอะครับเพราะงั้นบุกได้เลยครับในช่วงต้นเกมระวังแค่ซาต้าคนเดียวพอนะครับ โดยรวมนะครับใน draft เกมนี้นะครับต้นเกมเราได้เปรียบมากๆนะครับแล้วก็กลางเกมเราอาจจะเสียเปรียบเขานิดนึงนะครับแล้วก็ late game อันนี้ก็สูสีนะครับถ้าช่วง late game คือสูสีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าในเกมนี้เราจะเล่นกันยังไงบ้างนะครับและแผนของเรานะครับอันนี้ให้สังเกตนะครับว่าทางอัลลัมกับเอนดอร์มาด้วยกันนะครับนั่นหมายความว่า อัลลัมมีโอกาสสูงมากครับที่จะไปช่วยเอนดอร์ฟาร์มนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็จะตัดหลังทีมเขานะครับด้วยการที่ไปเวทป่านะครับซึ่งผมมีการคุยกับแฟนไว้แล้วนะครับถ้าหาก ป่ากับโลมาด้วยกันนะครับให้ไปเวทป่าก่อนเลยนะ ในเกมแชมป์ผมอาจจะไม่อธิบายการเล่นเกมมากนะครับแต่ก็จะพยายามแทรกเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันมีอีกหลายเกมที่ต้องพากในวันนี้นะ <laughs> ผมว่าจะพากสัก3เกมเลยครับ ก็เดี๋ยวผมขอถนอมแรงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็มาเวทป่าตามแผนเลยนะครับ แล้วก็อารัมเข้ามาเช็คนะครับ แต่ว่าอารัมมาเช็คก็เลือด creep หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ได้ buff แดงไปครับ โหแล้วมากันเพียบเลย <laughs> พอได้ buff แดงเนี่ยก็ตีๆถอยๆนะครับตีๆถอยๆนะเพราะว่ามันเหมือนมีการติด slow ครับก็เลยต้อง ได้ประมาณนี้นะถ้าหากให้เขาไล่ตีธรรมดาอย่างเดียวเนี่ยมันจะทิ้งระยะลำบากนะครับ ก็เริ่มเกมไม่ดีครับมีการเวทป่าได้ครับ แต่ก็เสียทางฝั่งมังกรเล็กไปครับ แล้วรอเอสุซูมนิดนึงครับ ไวโอเลือดเหลือน้อยครับ execute เข้าไปเรียบร้อยครับ เปิดฉากค่อนข้างดีครับในเกมนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้กลับบ้านเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องรอละ ทางนู้นบุกต่อไม่ได้ครับ ทางเอนดอร์ไม่สามารถที่จะได้ป้อมได้ครับ เดี๋ยวเรา warp กลับบ้านเสร็จนะครับก็ไปเตรียมตัวเอามังกรนะครับ ถ้าได้มังกรมาเนี่ยลิปโป้จะฟาร์มไวขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทีมเราค่อนข้างได้เปรียบนะทางเอนดอร์น่าจะไม่เสี่ยงที่จะมากันทางฝั่งมังกรนะครับน่าจะไป trade ทาง Dark Slayer แทนนะ ก็เดี๋ยวดูท่าทีกันก่อนนะครับ เอนดอร์ยังไม่มาครับมีลูกบอลคอยเปิด map ให้เราครับอันนี้ก็เอาได้เลยครับเอนดอร์ยังไม่มาครับ เห็นมีการปะทะกันทางฝั่งไวโอแล้วก็ทางเอลสุนะครับตรงนั้นน่าจะมีเอนดอร์อยู่นะ เล่นดอร์เอา Dark Slayer ไปครับ แล้วซาต้าอยู่ตรงกลางครับ โดดทุบนิดนึงครับ อันนี้โดดได้เลยนะไม่ต้องกลัวซาต้าสวนนะครับเพราะว่าซาต้าสวนเราไม่ตายอยู่แล้วนะเรามี ulti ด้วยนะครับถ้าไม่มี ulti อย่าไปโดดสวนนะจะตายเอานะครับ <laughs> ช่วยริปโป้ฟาร์มนิดนึงครับหาเงินไปด้วยนะ เล่น roam ก็ต้องหาเงินเก่งๆนะครับมี creep ป่าให้ tag มี creep เลนให้ tag ก็ tag ไปให้หมดเลยนะครับแล้วลำจับมาแล้วครับตรงนี้ ไวโออยู่ในมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ กด execute ทีนึงครับแล้วก็เรียบร้อยครับปิดทางอารัมแล้วก็ไวโอไปได้ครับ เดินเกมได้ค่อนข้างดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ต้นเกมนี่เป็นช่วงกอบโกยนะเอาให้สุดเลยนะครับ <laughs> เวทปงเวทปลาเอาได้เต็มที่เลยครับถ้าทีมเราได้เปรียบครับ เอาได้เลยครับ เดี๋ยวเดินลงมาข้างล่างนะครับเพราะว่าริโป้กำลังจะฟาร์มเลสนะแล้วก็เจเอนดอร์อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ เจอกับเอเลนดอร์ครับ กดทุบเข้าไปครับ บูล็อกซี่จับตรงนี้ครับแล้วริโป้โดดเข้าไปครับเรียบร้อยครับเป็นทางเอนดอร์ได้ครับแล้วก็เจอทางทาชิครับ อย่าให้พลาดนะครับตรงนี้เรายังตามทาชิได้นะครับ ริโป้โดดตามเข้ามาครับแล้วก็ไปทางทาชิไปได้ครับเยี่ยมเลยครับเป็น double kill ของทาริโป้ครับ แล้วซาต้าเนี่ยพยายามที่จะปิดทางกาลีนะครับแต่ยังปิดไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับซาต้าพยายามที่จะขึ้นตัดเลือดขึ้นมานะครับอันนี้ก็ถ้าหากเขาได้ตัดเลือดมาเราต้องระวังหน่อยนะเพราะว่ามันมีผลกระทบหลายตัวนะครับ ก็มีผลกระทบต่อผมด้วยนะครับทางริปโป้ด้วยนะครับ ถือว่าตัดสินใจขึ้นตัดเลือดมาได้ค่อนข้างไวเลยนะครับ เจอกับเอนดอร์ครับ ข้างบน2คนครับซาต้าอยู่นี้ครับพยายามเดินเปิดแบบไว้นะครับเพื่อจะเล่นง่ายนะ ถ้าหากอยู่ดีซาต้าได้ดักพุ่มนะครับแล้วบินมาเนี่ยก็เอลสูกาลีตายเลยนะครับ ต้องระวังนะครับตัวเดียวที่ต้องระวังของต้นเกมในเกมก็คือซาต้านะครับ เอนดอร์อยู่ข้างบนครับ คาชิมาตรงกลางครับ เอนดอร์เปิดไฟเลยครับด้านหลังมีทางอารัมคอยโซนไว้อยู่ครับคอยรับให้อยู่ครับ เดินเปิดไปก่อนนะครับใจเย็นนะครับ คิวข้างบนน่ากินเหลือเกินครับมีคนมาเอาไหมเอ่ย เพื่อระวังเติมเข้ามานะครับก็เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนนะ อารัมจับมาตรงนี้ครับไม่ต้องกังวลเท่าไหร่ครับ damage เขาไม่ถึงครับอย่างที่ผมคำนวณไว้ครับว่า damage ไม่ถึงแน่ๆครับแล้วก็ไล่ต่อที่ซาต้าเลยครับโดดเข้าไปเขาแล้วปั่นครับเรียบร้อยครับ ไม่รอดครับซาต้าครับ หมด ulti ปุ๊บโดนแน่ๆครับโดนผมไล่แน่นอนครับ ต้นเกมก็จะเล่นง่ายๆหน่อยนะครับ เพราะว่า damage เขาไม่ถึงจริงครับไวโอนี่ล้มทาร่าได้ยากมากๆนะ และเอนดอร์เข้ามาตัดด้านหลังครับ ริปโป้พยายามที่จะฟันครับแต่ก็ยังหามุมไม่ได้ครับ เอนดอร์เหลือผีเสื้อสุดท้ายแล้วนะครับแล้วกดแช่แข็งครับล็อกซี่จับมาตรงนี้ครับแล้วปั่นเข้าไปครับเรียบร้อยครับ ซาตาบินเข้ามาครับโอ้โหแล้วไล่เราด้วยนะ โอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้ <laughs> แรงเอาเรื่องนะครับซาต้า และนี่กลายเป็นได้ double kill เลยนะครับซาต้าเนี่ยได้ทั้งริปโป้แล้วก็ได้เราด้วยนะครับ อันนี้จะสังเกตไหมครับว่าในเกมนี้ผมใช้ซับสามเหลี่ยมนะครับไม่ใช้เป็นโล่ขึ้นมานะครับเพราะว่า ถ้าหากในเกมไหนนะครับที่เจออารัมเนี่ยถ้าหากเราเป็นคนโดนจับนะครับ ผมแนะนำนะให้ใช้เป็นสามเหลี่ยมแทนนะครับไม่ใช่ใช้เป็นซับโล่นะ แต่ว่าถ้าหากเพื่อนเราโดนจับเนี่ย ให้ใช้เป็นซับโล่นะครับ ในตอนนี้ง่ายๆคือเราพยายามที่จะล่อให้อารัมจับเราเดียวเลยนะครับเราก็เลยเลือกที่ใช้สามเหลี่ยมขึ้นมานะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของซับสามเหลี่ยมในเกมนี้กันนะครับโดดใส่เลยครับเข้าไปเคลียร์เลยครับ โดดใส่ได้แบบไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะว่าทำให้ทาร่านี่อึดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวคีก็มันจะชนนะครับอันนี้ต้องระวังนะ วนๆนิดนึงครับ มีซาต้าเข้ามาเกี่ยวนะครับในตอนนี้แล้วทางเอลซูโดนอารัมจับครับ เอลซูไม่น่าฝืนเล่นนะครับตรงนี้ พยายามเคลียร์ creep ครับแล้วก็รอให้ป้อมยิงเอเลนดอร์นะครับตรงนี้ และโดดครบเลยครับไอซีครับเรียบร้อยครับไปทางเอนดอร์ไปได้ครับ เอนดอร์ที่ไปเผลอใช้ skill 2นะครับซึ่งเป็นผลทำให้ทางเอนดอร์เนี่ยโดนป้อมยิงนะครับ แล้วไล่ต่อกับอารามครับแล้วล็อกซี่ล่าเข้ามาครับ ไล่ชุบต่อเลยครับไวโออยากยิงเลยครับเอาเลยครับเต็มที่ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับไปทางอารามไปได้ครับแล้วไล่ต่อทางไวโอครับ สามเหลี่ยมนี่มีผลจะจัดเลยนะครับทำให้ทั้งผมและล็อกซี่นี่อึดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ป้อมเข้าไปเลยครับตรงนี้ ไล่ทุบไวโอครับแล้วกด ulti ถอยออกมานิดนึงครับ โดดเข้าไปต่อครับ ไล่ทุบนึงครับแล้วตามด้วยปั่นครับเรียบร้อยครับไปทางไวโอไปได้ครับ แลกกันไปครับทางนู้นได้1ป้อมครับส่วนเราได้1ป้อมอีก3 kill ครับ ซับสนุนในเกมนี้ดีคือสุดจัดๆเลยนะครับอย่าตัดสินใจใช้ซับผิดพลาดนะครับเพราะว่ามันมีผลต่อความอึดแล้วก็การเดินเกมของทีมโดยรวมด้วยนะครับ เพราะงั้นในหลายๆตำแหน่งนะครับให้ความสำคัญกับซับสามเหลี่ยมด้วยนะครับบอกเลยว่ามันจะเป็นหนึ่งใน key item เลยนะครับถ้าหากใช้ได้ถูกเกมนะครับ และโดดทุบซาต้าครับ ปั่นเข้าไปครับเรียบร้อยครับปิดทางซาต้าไปได้ครับ แล้วเจอกับทาชิอารัมครับ ไล่ทุบเลยครับทาชินี่โดนหนืดจัดๆเลยครับ ล็อกซี่วิ่งเข้าไปชนครับ ตอนนี้เล่นต่อได้นะครับเพราะว่าตัวตัดเลือดเนี่ยออกจาก fight ไปแล้วนะครับวิ่งไล่ทุบเลยครับ แล้วตามด้วยกด ulti ครับ เอ็นดอร์ตามเข้ามาครับแล้วปั่นส่วนตามด้วยไอซีครับเรียบร้อยครับเอ็นดอร์แตกเลยครับ เอ็นดอร์คงงงครับเฮ้ย ปั่นโซนได้ยังไงครับคือทาร่าเนี่ยถ้าเลือดน้อยๆนะครับ damage ยิ่งแรงนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยเล่นทาร่าแบบปล่อยให้เลือดเหลือน้อยนะครับแล้วค่อยกด ulti นะพยายามเข้าในจังหวะที่ทางตัวที่ถือตัดเลือดอย่างเช่นทาง ทาชิทางซาต้าเนี่ยออกจาก fight ไปแล้วนะครับจะทำให้ทาร่านี่เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับเข้าให้ถูกจังหวะนะครับ อย่าเพิ่งใส่สุดตอนแรกนะรอให้ตัวตัดเลือดออกจาก fight ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมโซนอมังกรนะครับ เอาแล้วซาต้าครับเอาตกเครื่องต่อหน้าเลย ทุบเข้าไปเลยครับตรงนี้ แล้วก็เรียบร้อยครับไปทางซาต้าไปได้ครับอารามนี่ บอกไม่รู้จะช่วยยังไงเลยครับจับไปก็ช่วยไม่ได้ครับ อารามก็เลยปล่อยเลยครับได้แค่กดโล่มาให้ครับ เดี๋ยวตอนนี้8นาทีกว่าๆแล้วนะครับเป็นช่วงที่เราจะต้องเบรกไฟนิดนึงนะครับเพราะว่าทางทีมเขาเนี่ยอยู่ในช่วง timing ที่จะได้เปรียบเราแล้วนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มต่อนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการเข้าอีกทีหนึ่งในช่วง late game นะครับนั่นก็คือหลังจาก13นาทีนะครับก็จะเป็นช่วง late ของเราแล้วนะครับ เจออะไรกับทาชิตรงนี้ครับ โอ้ทาชิกด ulti ครับแล้วไล่มาเต็มนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราออกจาก fight นิดนึงนะครับให้เลื่อนรีนิดนึงนะครับแล้วค่อยกลับเข้าไปนะ fight นี้ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าซาต้าไม่อยู่นะ ยังไงก็ชนะครับตรงนี้ เราไปโอเลือดเหลือน้อยครับโดนทุบเข้าไปครับแล้วตามด้วยซีครับเรียบร้อยครับแล้วต่อที่ทาชิครับไปเข้าไปอีกรอบครับเรียบร้อยครับไปทางทาชิไปได้ครับไป double kill ครับช็อตนี้แล้วก็ล็อกซี่ครับ flicker เข้าไปจับทางซาต้าครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ได้เวลาเอาป้อมแล้วครับแบบนี้ตาย5คนเลยครับ และกาลีไปไหนแล้วเฮ้ยมาก่อน <laughs> กลับมาก่อน ตอนนี้ในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับเราเจอคนที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอพิสูจน์ตัวเองบ้างนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาป้อมก่อนนะครับเอาป้อมก่อน เจอกับทางอารัมนะครับโหอารัมนี่ผ่านมาแป๊บเดียวนี่โดนไปครึ่งหลอดนะอารัมเนี่ย <laughs> อารัมครึ่งหลอดนี่คือเขาจะจับเราต่อไม่ได้นะครับแล้วก็เราคีทีตอนนี้เนี่ย700กว่าเลยครับโดนทาง เอนดอร์นะครับ โอ้ยทาชิมาครับทาชิมานี่อันตรายนะแต่ก็ปิดทางเอนดอร์ไปได้ครับตอนนี้ต้องถอยแล้วครับอ้าว <laughs> แล้วทำไมทางทาชิไม่ไปไล่ล็อกซี่ต่อเรา <laughs> ทาชิย้อนกลับมานี่ไม่เหลือเลยนะครับ <laughs> โยนไปแล้วช็อตหนึ่งครับ <laughs> อันนี้อย่าเอาอย่างนะทุกคนอย่าเอาอย่างนะครับ <laughs> ตอนนี้ได้ไปทั้งหมด10 kill แล้วนะครับ โอ้โหแล้วทางนู้นครับไล่ยับเลยครับมีโอกาสที่ไล่ยับเลยครับ ลิโป้นี่จะไปเอา dark ต่อนะครับ กลายว่าต้องหนีเลยครับแต่น่าจะยังรอดอยู่มั้งรอดป่ะโอ้ไม่รอดครับ ตายก่อน ทาชิเริ่มได้ลิโป้ได้แล้วนะครับ โอ้ทาชิรวยนะตะกี้เนี่ย ความผิดเราปะเนี่ยถ้าแพ้มาเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วไปไล่ค่ายเอลสูด้วยครับ เอาคืนจะให้คู่นี้มันนึกเหิม ล็อกซี่ไล่ครับเรียบร้อยครับไอ้ skill เข้าไปครับทาชิแตกครับ โดดทุบเลยครับ ไบโอนี่ยังยิงฟรีแต่ยิงไม่เข้าอยู่นะตอนนี้ <laughs> แล้วก็ไปทางอารัมไม่ได้ครับ ล่าไปครับคนละ2ครับและล็อกซี่โดนไบโอยิงครับ พลาดไปหน่อยครับคำนวณเลือดพลาดไปหน่อยครับ ตอนนี้ทางล็อกซี่เตรียมออก slow ขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการรับมือกับฮีโร่เขาหลายๆตัวนะคือออก slow ในเกมนี้เนี่ยของทางล็อกซี่นะครับถ้าหากซาต้าหมด skill แล้วนะครับทาชิหมดแล้วอารัมหมดแล้วก็สามารถใช้รับมือได้หลายตัวนะครับ คีเริ่มแรงแล้วครับตอนนี้ เคคีฟไวดีนะครับ <laughs> พอมีคีเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะงงครับทาร่าออกคีทำไมนะครับซึ่งเรามีคำอธิบายไว้ในคลิปทาร่าก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าหากใครอยาก รู้วิธีการเล่นทาร่าแบบละเอียดนะครับก็ดูในคลิป ก่อนหน้านี้ได้นะครับผมมีการวิเคราะห์ทาร่าไว้แล้วนะครับ ซึ่งทาร่าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งครับที่เหมาะสมกับคีนะมันทำให้เกิด damage surprise ได้ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในเวลาที่โจมตีกับพวกฮีโร่ตัวบางนะครับ ยิ่งเลือดน้อยๆเนี่ยทาร่าคีทีนี่คือแบบโอ้โหเป็นพันเลยนะครับ 2,000 กว่าเลยนะครับ ล็อกซี่โอ้โหไปจับซาต้าครับ บังคับเลยครับบังคับให้ทางอารัมครับต้องจับเลยครับ ไล่ทุบกับทางเอนดอร์ต่อเลยครับแต่แข็งแกร่งเหลือเกินครับทางเอนดอร์เอาไม่ลงครับ และก็เรียบร้อยครับไปทางเอนดอร์ไปได้ครับ แล้วไล่ต่อที่ทางอารัมครับ วัวไวโอครับ ไวโอกิ้งมาครับโดดสวนครับตรงนี้ ไหลทุบต่อครับ ห่างๆนิดนึงครับรอ ulti นิดนึงครับ อีก2วิครับ ไวโอต้องยอมแล้วครับช็อตนี้ <laughs> เรามอบเลยครับไวโอ เดี๋ยวตรงนี้กลับเลยนะครับกลับเลยครับ อึดเลือกเลยครับทาร่าครับเอาไม่ลงจริงๆครับตรงนี้กลับไปกันก็ทันนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราเริ่มเกิดแล้ว โอเคครับเคลียร์กลางได้ครับไอช็อตตะกี้เนี่ย พอผมมาดู replay นะไอตอนแรกอะผมไม่ได้มอง minimap ครับไม่ได้มอง minimap เพราะว่ามัน fight กันนานใช่ไหมเราไม่มีเวลาดู minimap ครับจะเห็นได้ว่าทางทาชิเนี่ยเขามาอยู่ตรงกลางนะครับมาอยู่ตรงกลางแล้วตอนแรกผมคิดว่าทางทาชิเนี่ยเขาจะเติมเข้ามานะครับผมก็เลยไม่ไล่ไบโอต่อในตอนแรกนะที่ปล่อยให้ทางเอลสูตายนะครับตอนแรกคิดว่าทางทาชิเขา จะตามมาด้วยนะครับซึ่งถ้าหากทาชิตามด้วยเนี่ยเราอาจจะตายคู่นะครับแต่ว่าพอทาชิไม่มาเนี่ยผมก็เริ่มสวนนะครับประมาณนั้นนะครับไม่ตั้งใจที่จะปล่อยให้ทางเอลสูตายนะแต่ว่าตอนนั้นนะไม่ได้มอง minimap นะครับ มาเป็นจังหวะที่แบบนัวค่อนข้างนานก็เลย ไม่ค่อยได้เหลือบมอง minimap เท่าไหร่นะครับก็เป็นช็อต fail ไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช็อตลุยกันอีกรอบแล้วนะครับกาลีนี่ก็ยิงยับเลย <laughs> อันนี้จะสังเกตไหมครับว่าอารัมเนี่ยพออารัมมันจับไปแล้วนะครับก็คือกลายเป็นแบบว่าแค่ตัวเดินไปเดินมาใน fight เดียวนะซึ่งมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับพออารัมจับไปแล้วเนี่ยนะครับซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่อารัมเริ่มไม่ค่อยเห็นใน rank สูงนะครับแต่ว่า หลายๆคนใน rank ที่ไม่สูงมากเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเกรงกลัวอารัมนะครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าอารัมเนี่ยพอหมด ulti ปุ๊บคือจบเลยนะครับ โอ้แล้วอารัมมาจับตรงนี้ครับต้องเข้าไปคัดทางด้านหลังให้ครับและทางไวโอกดแช่แข็งครับ อันนี้ถ้าหากอารัมเนี่ยมาจับเพื่อนเรานะครับให้เราโดดไปข้างหลังอารัมนะครับแล้วก็ คอยไล่ตัว damage ที่อยู่ข้างหลังอารัมออกนะครับซึ่งถ้าหากไม่มีตัวมาจาก damage เนี่ยเพื่อนเราก็จะไม่ตายนะครับ และนี่ผมเคาะซาต้าที1,400เลยนะครับเนี่ย <laughs> ริโป้พยายามที่จะไล่ครับ เข้าได้ดีครับริโป้แล้วก็ปิดทางเราไม่ได้ครับ ล็อกซี่อย่าจับครับแต่จับไม่โดนครับ ซาต้านี่ก็รู้งานนะครับคือเขาพยายามที่ปิดทางเอลสูตลอดนะ พอปิดเอลสูได้ปุ๊บเนี่ยก็การว่าทีมเราจะขาดคนตีบ้านนะครับแล้วก็ fight เราก็จะหยุดนะครับและเจอเรนดอร์ครับอันนี้เขาใช้ผีเสื้อเยอะเกินไปครับไล่ได้เลยครับ จังหวะสุดท้ายแล้วครับแล้วทุบเข้าไปครับตรงนี้ครับเรียบร้อยครับไปทางเอนดอร์ไปได้ครับ เอนดอร์เนี่ยพยายามอ่านผีเสื้อให้เก่งๆนะครับแล้วก็อย่าใช้ skill เร็วเกินไปนะแค่เราวิ่งเข้าไปชนทางเอนดอร์ได้เนี่ยเขาก็ต้องกดผีเสื้อหนีแล้วนะครับเขาจะตกใจนะ เพราะงั้นก็เวลาเจอเอนดอร์ก็ใช้ skill ช้าๆหน่อยนะครับ อุ้ยป้อมไม่แตก <laughs> ป้อมเกือบแตกแต่ไม่แตกครับ กาลีบอกทาร่าวิ่งเพลินครับเพลินสี่ไม่มีใครฆ่าเรา <laughs> ไม่มีใครสนใจเราเนี่ย16 คิว <laughs> ตรงนี้มีโอกาสที่ทางไวโอมาบูนะครับแต่ว่าเจอซาต้าแทนนะครับ อ้าวแล้วบินเอาบูเลยเหรอแบบนี้ <laughs> ทุบเลยครับเรียบร้อยครับซาต้าครับ จะดักไวโอได้ซาต้าเฉยเลยครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวตรงนี้น่าจะไปเอา dark ได้นะครับไปเอา dark ได้ครับเพราะว่าซาต้าตายแล้วนะครับ เอลสูก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ เอลสูต้องไปอยู่อีกมุมนึงนะครับถ้าหากเอลสูมายิงตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าทางทีมเขาจะโถมได้นะครับ ถ้าเขามาต้องถอยนะเพราะเอลสูยืนไม่ดีครับตรงนี้ อาจโดนโถมตายได้เลยนะครับ ฝืนเล่นไปนิดนึงครับต้องถอยครับต้องถอยครับแต่ตอนนี้ได้ dark ครับ โอเคแล้วก็เรียบร้อยครับยันไม่อยู่ครับเดี๋ยวผมตัดกลางให้ก่อนนะครับ เอลสูยืนไม่ดีเท่าไหร่ครับ จ่าย damage ไม่ได้หรอกผมตรงนั้นนะ เดี๋ยวตรงนี้เราตัดกลางนะครับแล้วริโป้ต้องไปดันล่างนะครับเพราะว่า wave บนดันสูงนะ ริโป้อย่าตามมานะครับอย่าตามมาริโป้อย่าตามมาเราจัดการเองครับริโป้ เราปิดบ้านไม่ได้นะครับตรงนี้ปิดไม่ได้หรอกครับ ริโป้ <laughs> ริโป้ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ ต้องถอยแล้วครับอันนี้พยายามช่วยสุดๆละ เดี๋ยวเดินลงเลยนะครับเขาไล่เราไม่จนหรอกเพราะว่าป่าเขาเป็นอนันดอร์ครับ ระยะที่อนันดอร์จะตามได้มันค่อนข้างจำกัดครับ เดี๋ยวเคลียร์ creep ล่างนะครับเคลียร์ creep ล่างก่อน โอเค น่าจะเกิดทันกันนะครับทางเอลสูก็เกิดแล้วนะครับล็อกซี่ก็ใกล้จะเกิดนะครับตอนนี้กาลิเกิดแล้วโอเคตอนนี้ดันล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อยๆเล่นครับตรงนี้รอริปโป้นิดนึงครับ เอลซ้ายอันตรายนะครับเพราะว่าเขาหายไปตรงเอลซ้ายเยอะนะครับ ไบโอมาล่อด้วยโอ้โหเรียบร้อยเลยล็อกซี่ <laughs> ล็อกซี่โดนจับครับแต่ว่าเราไปไล่ทางซาต้าครับโอ้ยแล้วซาต้าบินอย่างแรงเลย ต้องถอยเลยครับตรงนี้ โดดใส่ทาชิครับอุ้ย execute ไม่แตกครับ ผมไม่ใส่สุดทางทาชินะเพราะว่าทาชิเนี่ยเขามีก่อเกิดนะครับผมจะไม่ใส่สุดนะ ประคองประคองกันไปครับตรงนี้ครับแลกกับทางไบโอเข้าไปได้ครับแต่ว่าทางนู้นเขายังมีทางเอนดอร์ที่สามารถตีป้อมได้อยู่นะยังอันตรายอยู่นะครับ เกมเริ่มตึงแล้วนะตอนนี้ ต้องเดินตาละเอียดขึ้นนะครับ อ๋อเอลสูไปซูมเล่นครับตรงนี้จริงๆดักได้นะน่าจะดักเอนดอร์ได้นะฮะ แต่ว่าทางเขาดันไปเลือกซูมเล่นนะครับก็กลายเป็นว่าดักไม่ได้นะเพราะว่าเอาจริงด้วย damage ของผมแล้วก็เอลสูในตอนนี้นะใช้เวลาประมาณ2วิ3วิก็ปิดเอนดอร์ได้แล้วนะครับ พอไปซูมเปิดก็กลายว่าเปิดตำแหน่งนะครับ ตรงกลางต้องระวังนะครับตอนนี้นี่ทางล็อกซี่ยังตายอยู่นะยังไม่ฟื้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยก่อเกิดเขา3คนเลยนะครับ ก่อเกิดเยอะมากเลย3คน เดินระวังนิดนึงนะครับ ปั่นเยอะไม่ต้องทุบนะไม่ต้องโดดทุบนะโดดทุบเดี๋ยวตายเองนะครับ เอนดอร์ก็เริ่มแรงนะตอนนี้ของเต็มมาทุกคนแล้วนะครับ ไม่น่าไปเล่นเลย <laughs> ไปเล่นช็อตเดียวนี้เงินเขาฟื้นหมดเลยนะเนี่ย หัวล็อกซี่จับสวยครับแต่ไปจับทาชิมา และลิปโป้ครับเจอทางอลัมจับครับแล้วโดนไล่ครับ ในตอนนี้ทาชิมันรับ damage ของผมแล้วก็ทางลิปโป้ได้ครับ เขาก็เลยมีบทบาทมากขึ้นในช่วง late game ครับ เดี๋ยว wave นี้น่าจะเคลียร์ได้อยู่นะครับแต่ว่า wave หน้านี่ของจริงละ มาติดกันเลย wave เนี่ยมาติดกันเลยเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ อยากกลับไปเรื่อยๆเนี่ยแต่กลับไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งจะมาครับโอ้โหแล้วซาต้าครับบินเข้ามาปิดทางล็อกซี่เลยครับ อ้าวแล้วทาชิหลามไปหรือเปล่าครับเอซี่เข้าไปครับแต่ยังมีก่อเกิดครับ คีปไหลครับตรงนี้คือก่อเกิดครับ แต่ไม่เวลาซื้อล็อกชิลครับ ต้องซื้อสดเลยล่ะ อ๋อเรียบร้อยครับ ไม่ทันครับ ถ้าเป็นเคียวอ่ะซื้อทันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นล็อกชิลนี่ไม่ทันนะครับ ล็อกชิลนี่จะไม่ทันนะ เพราะว่ามันใช้ action เยอะกว่าครับถ้าหากจะเล่นเกาะเกิดล็อกชิลล็อกชิลต้องถูกเซตซื้อไว้ก่อนนะนี่ผมไม่ได้เซตเลยครับไม่มีเวลาครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอล็อกซี่เกิดนิดนึงนะครับ แล้วก็ทางไวโอเลือดเหลือน้อยครับอยู่ข้างบนครับ และล็อกซี่ครับไปไล่กับทางเอนดอร์ด้านล่างครับ3-1เลยครับตรงนี้โหแล้วเอนดอร์ครับไปปิดทางเอลสูได้ก่อนครับ แต่ก็ยังปิดทางเอนดอร์ไม่ได้ครับก็ถือว่าเป็นการแลกที่ค่อนข้างดีมั้ง <laughs> นะครับเพราะว่าเอนดอร์ในตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำผลงานได้ดีกว่าทางไวโอนะครับเพราะงั้นเนี่ยที่เหลือถ้าหากเราปิดไวโอได้ก็คือจบเลยนะครับเพราะว่ากาลียังอยู่นะ ถ้ามีกาลีแล้วก็เอาทางทาชิลงนะครับริปโป้ตอนนี้ไปดักฆ่าแล้วนะครับน่าจะดักทางไวโอนะเดี๋ยวผมเดินเปิดพุ่มให้นิดนึงครับแล้วก็ซื้อรองเท้าเหล็กขึ้นมานะโหแล้วเจอ3คนครับแปลว่าไวโอฟรีครับริปโป้ต้องจัดเลยครับตรงนี้ ริปโป้โดดเขาใส่ทางไวโอครับ ไหลทุบไปครับตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางไวโอไปได้ครับ เหลือทางซาต้าครับซาต้านี่ damage ไม่จัดเท่าไหร่ครับ โดดทุบซาต้าไปเลยครับแล้วดึงทางอลัมออกมาครับแล้วซาต้าก็ไม่ธรรมดานะครับมีสูตรลด cooldown ulti ด้วยนะครับแต่ก็ไม่รอดครับตอนนี้เนี่ยสู้ต่อได้นะครับเพราะว่าทางเรายังมีทางกาลีอยู่นะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเหลือแค่ทางทาชิก็อลัมเองนะครับถ้ามีตัดเลือดอยู่ยังไงก็ชนะครับเพราะว่าทีมเขา damage ไม่พออยู่แล้วครับ ไล่ทุบอลัมเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับไปทางอลัมไม่ได้ครับตอนนี้เหลือเอนดอร์คนสุดท้ายครับ เอนดอร์นี่กัดฟันสู้เลยครับโอ้โหแล้วผลักสวยครับตรงนี้ครับแต่ก็ไม่ไหวครับ ทีมเราเหลืออยู่เยอะเกินไปครับแล้วก็จบเกมครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยครับ ลิโป้นี่หลังๆพลาดเยอะครับแต่ก็ช็อตสุดท้ายทำได้ดีมากๆครับดักไบโอได้แล้วก็กลายเป็นจบเกมได้ในที่สุดนะครับแต่ยิ่งทีมเขาเนี่ยตัดสินใจพลาดนิดนึงนะครับตรงที่ว่ามันดักพุ่มตรงนั้นนะพอไปดักพุ่มปุ๊บแล้วเห็นเรานะครับแทนที่จะหนีนะเพราะว่าทั้งอัลลัมนะครับทั้งทาชินะครับแล้วก็ซาต้านะครับไม่สามารถที่จะปิดคิวทางผมได้หรอกนะครับ ผมเข้ามาในพุ่มขนาดนั้นแล้วเนี่ยนะครับจริงๆเขาต้องเดินหนีนะแต่ว่าเขากลับเลือกที่จะสู้นะครับแล้วก็สู้ไป damage ก็ไม่พอนะครับก็กลายเป็นแพ้ไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำ damage ไปถึง 27.5% นะครับแล้วก็รับ damage ไป 31.6% นะครับก็ถือว่าคิดถูกครับที่หยิบทาร่ามาในเกมนี้นะครับก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับในเกมนี้นะ ไล่ทุบยับเลยครับเกมนี้ <laughs> ก็คลิปนี้น่าจะจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
Wow!